สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านนะครับผมวันนี้ยาย่า
ค่ะ ลูกทุ่งหมอลำโซเชียลค่ะ
กับเบาโจ้ดีไซน์นะครับก็มีเรื่องเล่าเป็นเหมือนคล้ายๆว่า story ไปเรื่องราวจะมาเล่าให้
อื้อฮือ
เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำได้รับฟังกัน
ค่ะ
จริงๆเราได้ไปแบบว่าไปเจอกับตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเรา happy อ่ะ
อื้อฮือ จริงค่ะ
เราไปแล้วเรามีความสุขเพราะว่าเนี่ยแหละคือ feedback จากการที่เราได้พูดข่าวหมอลำมาตลอดทั้งปี
ค่ะ
เราก็ได้รับรู้ว่ามี เอฟ ซี ของหมอลำหลายๆคณะที่มาติดตามเราที่จำเราได้ไปไหนมาไหนเขาก็จะมาทักทายเราประจำจากพี่ยาย่าอ่าและล่าสุดนะครับผมเมื่อ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สองสาม วันที่ผ่านมาที่พวกเราหายไปนี่แหละครับเราได้เดินทางเดินสายทำบุญเดินทางไปเชียงใหม่แล้วก็กลับมาที่ภูเรือก็เมื่อวานก็มีงานกฐินอย่างนี้อามาเรื่องเล่าเชียงใหม่ก่อนดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เชียงใหม่นะครับผมเราได้มีโอกาสขึ้นไปสักการะที่พระธาตุดอยสุเทพนะครับผมแล้วก็ได้ไปเจอ
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับของหมอลำเนี่ยหลายๆท่านที่เข้ามาทักเราแต่ว่าที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจก็คือเป็น
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับจากอเมริกานะครับ
ค่ะ
เป็นพระอาจารย์เป็นพระนะพี่ย่าเป็นพระอาจารย์ซึ่งท่านอยู่ที่วัดที่อเมริกา
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ประจำอยู่ที่นู่นเหมือนจำพรรษาอยู่ที่นู่นพี่ย่าและทีนี้ก็ได้เดินทางกลับมาที่เมืองไทยก็กลับไปไปไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพเหมือนกัน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แล้วณตอนนั้นพี่ย่าลองเล่าให้ฟังซีเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งต้องบอกว่านะคะ พระอาจารย์ท่านนี้คือเดินสวนกับญาญ่านี่แหละ
ครับ
แล้วท่านก็มองเราก็เอ๊ะ หรือเราแต่งตัวผิด ไม่ ไม่ไม่สุภาพตรงไหนหรือเปล่าท่านก็มองมองมอง
อือฮึ ครับผม
จนแบบว่าเราก็คือเหมือนกับเรากำลังจะกลับกันแล้ว เรากำลังจะกลับแล้วจากพระธาตุดอยสุเทพเนาะ
ครับ
หลังจากที่ญาญ่าได้ถ่ายคลิป
ครับ
เอ่อ อวยพรบอสนกไปนั่นแหละเนาะ
ครับผม
แล้วก็เดินมาสวนท่านพระอาจารย์อีก ท่านพระอาจารย์ก็ทัก เอ๊ะ น้อง คือท่านสงสัยคือแบบคาใจเลยนะว่าเอ๊ะทำไมคุ้น
ครับผม อือฮึ
คุ้นญาญ่าจังเลย ท่านก็เลยลองทักดู ก็บอกว่าน้องใช่ที่อยู่ใน YouTube ไหม ที่ ที่พูดเรื่องหมอลำ พูดเรื่องน้องอุ๋งอิง น้องยูกิ น้องบอสนกพงศกรน้องอาอายอย่างเงี้ยเขาได้ท่านก็ได้ทักที่คุยกับบ่าวโจ้หรือเปล่า
ครับ ครับผม
แล้วก็บอกว่าใช่ค่ะ
อ่า
ซึ่งขณะนั้นบ่าวโจ้เดินไปเข้าห้องน้ำพอดีแล้วก็ขึ้นมาพอดีเลยก็มีได้
ครับ อือฮึ
ก็เลยได้มีการพูดคุยแล้วก็สนทนากับท่านพระอาจารย์ท่านเนาะอ่ะบ่าวโจ้เล่าซิตอนนั้นเราเป็นยังไง
ครับผม อ่าพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าท่านดูประจำเลยเนี่ยสองคนนี้ดูแบบว่าพูดข่าวหมอลำอ่าท่านก็เป็นแฟนคลับของน้องยูกิน้องอุ๋งอิงท่านบอกว่าอย่างคลิปแบบยูกิอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็จะเป็นยูกิเนาะหลักๆเนาะที่ยั่งอยู่แบบว่าในวงการหมอลำหลังๆก็จะเป็นอุ๋งอิงท่านก็เป็นแฟนคลับอุ๋ง่อิงในตอนนี้เนาะเออแล้วก็ได้พูดคุยกันนี่แหละครับบอกว่าโอ๊ยตัวจริงเจอตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยอืมเนาะท่านกับเราก็ได้ถามว่าคือพระอาจารย์เดินทางมาจากที่ไหนท่านก็บอกว่าท่านเดินทางมาจากอเมริกา
ค่ะ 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 ใช ที่ ใช อา ก็มีทักทาย ค่ะ ใช่ค่ะ
เดินทางมาเมื่อไม่กี่วันนี้แหละแล้วก็มาที่พระธาตุดอยสุเทพแล้วก็มาเจอเราแต่เราก็รู้สึกว่าเรา
<clears throat> ใช่ ใช่ค่ะ
happy นะว่าท่านจำเราได้เข้าใจไหม
ค่ะ ท่านจำเราได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือท่านก็คือชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบหมอลำ
ครับผม
อ่าซึ่งท่านก็บอกว่าใน ในช่วงที่มีการพูดคุยเนาะ คือหมอลำมันดังไกลถึงอเมริกานะใครๆก็รู้จัก
ครับ
แม้แต่ท่านพระอาจารย์เองก็ยังสนใจแล้วก็หันมาดูหมอลำอืมก็คือเหมือนเหมือน
ครับผม
เหมือนแบบว่า สื่อต่าง ๆ เนี่ยพยายามนำเสนอหมอลำจนถึงต่างประเทศอะค่ะต่างประเทศก็มีการพูดถึงหมอลำเป็นอย่างมากเลย
ครับ อืม ครับผม
นะ แล้วเนี่ยแล้วใน Social ทุกสื่อเลย ก็มีการพูดถึงหมอลำเป็นอย่างมาก ซึ่งท่านพระอาจารย์ก็ได้ดูจาก Social ต่าง ๆ แหละ รวมไปถึงเขาจำเราได้ ก็ ก็เพราะจาก Social จากยูทูบ
ครับ
จากเฟซบุ๊กนี่แหละอืม
ครับผม เราก็รู้สึกว่าเรา happy นะ
ค่ะ
พอท่านพระอาจารย์มาทักแล้วเราได้พูดคุยกันเนาะ
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่า โอ้ เราขึ้นรถมาเรายังปลื้มอยู่เลยว่า
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ แบบว่าท่านพระอาจารย์เราก็จำเราได้ แล้วก็ยังทักทายพวกเราเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ต้องขอ อ่า ขออนุญาตนะครับผม เราก็มีคลิปด้วย
ค่ะ
อาจจะเปิดให้เอฟ
ใช่ค่ะ
ซี แฟนคลับดูก็ขออนุญาตท่านพระอาจารย์นะครับอ่า
ค่ะอืม ถ้าท่านชมอยู่เนาะในคลิปนี้เนาะ
ใช่ครับ
นั่นแหละ เรา
และ และยังมีอีกนะ
อา
ยังมีอีก อันนี้พระอาจารย์องค์แรก
ค่ะ
อ่า เดินทางมาจาก
อ๋อ
เดินทางมาจากอเมริกา แล้วท่านบอกว่าเนี่ยพรุ่งนี้ท่านก็จะนั่งเครื่องบินไปที่อุบล
ค่ะ
อ่า ทำภารกิจอะไรอย่างนี้แหละอืม
ค่ะ
อ่า เสร็จแล้วนะครับ พอลงมาจากพระธาตุดอยสุเทพ
ค่ะ
อ่า มาแวะปั๊ม
ค่ะ
อ่ะ บ่าวเจ้าดีไซน์ก็เดินสวนกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งอีกเหมือนกัน เป็นพระอาจารย์ที่เดินทางมาจากจังหวัดน่าน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ท่านก็ทักเลยนะ แม่นบ่าวโจดีไซน์บอ
อา
อ่า ผมก็ตกใจว่า อ๋อ ใช่ครับ อ่า พระอาจารย์ก็บอกว่า อ๋อ ดูประจำเลย
อา
อ่า ดูประจำเลยที่ทำข่าวหมอลำ อ่า
ค่ะ
ทำข่าวแบบว่าทางหมอลำเสียงวิหก สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำข่าวแพรวพราว
ค่ะ
ทำข่าวน้องอุ๋งอิง อย่างเงี้ย อ่าทำข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพงประจำ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่า เออ ท่านจำได้ อะไรเงี้ย ดูประจำ
ค่ะ
เอ๊ะ แต่ว่าตัวจริงนี่ตัวเล็กเนาะว่างั้น
อา
เอ อ นี่แหละครับ เขาบอกว่าพูดดีนะ ท่านบอกงี้เนาะ เราก็ โอ้โห แบบยิ่งปลื้มเข้าไปอีกพี่ยาย่า
ปลื้มปริ่ม ปลื้มปริ่มอืม
อืม
นี่แหละค่ะ ต้องบอกว่าอานิสงส์เนาะ ผลบุญของเราที่เราได้ไปไหว้พระขอพร
ครับ ครับผม
อา แล้วก็ได้ไปเจอ เขาเรียกว่าพบเจอกับ เอ่อ สิ่งดี ๆอย่างเช่น
ครับ
พระอาจารย์ท่านก็ได้มีการชื่นชม แล้วก็พูดถึงหมอลำแบบ เขาเรียกว่า เข้าถึงอะเนาะอืมนี่แหละ
ครับผมแต่แต่ แต่ชื่นชอบมีประโยคนึง ท่านพระอาจารย์บอกว่า ดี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  ทำตอนนี้ดีแล้ว ทำต่อไป
ค่ะ
อ่า เพราะว่าหมอลำเขาก็ เขาก็สร้างแบบว่าความสุขให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับยิ่งเราเอาเรื่องหมอลำมาเล่ามารีวิวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นการที่จะเราเป็นคนผลักดัน
ค่ะ
เป็นคนสนับสนุนหมอลำอีกหนึ่งช่องทาง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นการดีที่ทำให้เขาเรียกว่าประเพณี หมอลำวัฒนธรรมหมอลำเนี่ยจะได้สืบสาน จะได้อยู่คู่กับเมืองไทยไปตลอด
อือฮึ ก็ประมาณว่าเหมือนแบบเราก็เหมือนเป็น
อืม
หนึ่ง กระบอกเสียงที่ช่วยเขาเรียกว่าโพรโมตนั่นแหละโพรโมตอีกช่องทางหนึ่งให้กับหมอลำ
ครับ ครับผม
ให้คนได้รู้จักหมอลำมากขึ้น
ครับ
อืม ถ ถึงแม้ท่านขนาดอยู่ตั้งไกลถึงอเมริกาก็ยังได้รับชม ได้รับชมข่าวสาร
ครับผม
รู้เรื่องราวความเคลื่อนไหวในแวดวงหมอลำ อืม นี่แหละเป็นเรื่องราวดี
อืม
ๆ
ครับ
ที่
ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบอีกเหรอ?
เมื่อวานนี้วัดป่าห้วยลาด
อ๋อ
บุญกฐิน อ่า บุญกฐิน พระอาจารย์เดินทางมาจากบอกว่าหลาย ๆ ที่ก็ก็เคยดูเรานะ
ใช่ค่ะ เป็นพัน ๆรูปเลยเมื่อวาน
จริง พระเยอะมากเออ
เยอะมากจริง
แล้วก็อย่างนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เอฟ ซี จากฝรั่ง
ๆ ค่ะ
เพราะว่า งานบุญกฐินห้วยลาดน่ะเป็นงานใหญ่มาก
ค่ะ
คนมาร่วมงานเยอะแล้วก็มีการถ่ายทอดสดออกไปทั่วโลก
อือฮึ
อ่าเป็นช่องของทางวัดป่าห้วยลาดเอง
ค่ะ
แล้วก็จะมีการแบบว่ามีขบวนแห่มีอะไรเนาะที่คณะพวกเรานะครับ
อา
อาจารย์ลมบุรพาอย่างนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
เป็นแม่งาน
เป็นแม่งาน
ดูแลรถแห่ดูแลนางรำอะไรอย่างนี้
ค่ะ
คือทุกอย่างออกมาอย่างดีทำออกมาแบบว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยเนาะอืมแล้วบอกว่าเป็นการเอาหมอลำอ่ะอย่างเงี้ยพอเขาถ่ายทอดสดออกไปทั่วโลกทำให้แบบ
ค่ะ
เพลงหมอลำเอยเขาเรียกว่าการฟ้อนการรำเอยศิลปวัฒนธรรมก็คือทำให้ยิ่งเป็นกระบอกเสียงทำให้คนรู้จักหมอลำทำให้หมอลำยังอยู่ในกระแสแบบนี้ตลอดไป
ใช่ ศิลปวัฒนธรรม
เป็นภาพที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจแหมพี่ย่าอิ่มบุญด้วยแล้วก็อิ่มอ่กอิ่มใจด้วยอย่างหนึ่งเออ
ค่ะ ใช ใช่ อืม นี่แหละเป็นเรื่องราวเนาะ
ครับผมเป็นเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เราไปเจอจริงๆแล้ว
จริง ๆเลย
แล้วณตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราภาคภูมิใจแล้วเราก็แฮปปี้มากๆจริงๆนะครับผม
อืม เราก็ดีใจแทนแบบว่า
อืม
เอ่อ หมอลำ หรือว่าศิลปินที่ว่าท่านพระอาจารย์ท่านพูดถึงอะเนาะเราก็แบบว่า
ครับ
อืม ดีใจด้วยค่ะ จริง ๆอืมปลื้มปริ่มค่ะ
ครับผม
นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากเนาะ เรื่องราวที่เราไปเจอพระอาจารย์
ครับ
หลาย ๆ ท่านเลยที่แบบว่าชื่นชมชื่นชอบหมอลำของเราเนาะ ต้องบอกว่า
อืม
ยังไงดีล่ะ มัน มัน มันปริ่มน่ะอืม
เนาะ ปกติอะถ้าสมมุติว่าอย่างไปมันเปิดฤดูกาลใช่ไหมอย่างไปหน้าเวทีถ้ามีแฟนคลับมาทัก
ค่ะ
อันเนี้ยก็คือเซอร์ไพรส์แล้วนะเราก็รู้สึกว่าเราเราปลื้มใจแล้วนะ เพราะว่าแต่ว่าหน้าเวทีหมอลำเขาจะมีแต่แฟนคลับหมอลำซึ่งเขาก็เคยดูเราอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ ใช่
แต่อันเนี้ยเป็นนอกสถานที่ไงพี่ยาย่าแล้วแบบว่ามีแฟนคลับมี
ค่ะ
เอฟ ซี มาทักเราจำเราได้เคยดูเรา เรารู้สึกว่าเออเราประทับใจจังเราชอบจัง ในสิ่งที่เราตั้งใจนำเสนอตั้งใจทำออกมาแบบว่าเอามาเล่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังเรื่องข่าวสารหมอลำเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยคือมันเข้าถึงแล้วก็ดังไกลไปถึงต่างประเทศแล้วเราก็โอ้โห
ค่ะ ใช่
สุดยอดครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวดี
อืม
ๆ ที่เรานำมาฝากค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เรา สอง คนด้วยค่ะ ญาญ่าลูกทุ่งหมอลำโซเชียลค่ะ
บาวโจ้ดีไซน์ครับ
ค่ะวันนี้เรา สอง คนขอลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ